สวัสดีค่ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีของคุณครูแม่เหมียวนะคะ ทักทายยามเช้าวันจันทร์ที่ 23 กันยายน 2567 นะคะ มื้ออื่นเป็นมื้อเปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ตื่นเต้นเนาะ เห็นเพิ่นเปรยๆ แม่นบ่ ฉากแสงสีเสียงที่เพิ่นจะเตรียมการต้อนรับพ่อๆ แม่ๆ เอฟซีว่าสิยิ่งใหญ่อลังการขนาดใด หลายๆ คนก็ใจจดใจจ่ออยากเบิ่งว่าศิลปินที่เจ้าของชื่นชมชื่นชอบน่ะ จะออกมาโชว์อีหยังแหน่ ใส่ชุดแบบใด หล่อส่ำใดเนาะ หล่อกว่าเก่าบ่ หรือว่ามีอีหยังที่น่าสนใจกว่าเก่าบ่ นี่ก็คือสิ่งที่พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีเฝ้าติดตามนะคะ ตามให้กำลังใจ ก็เชียร์อยู่เด้อ มานะน้อยเพชรบ้านแพง มานะผู้บ่าวน้อยภูพานของคุณครู ถ้าชม ถ้าเชียร์ ถ้าให้กำลังใจคือเก่าเนาะ ลุ้นว่าบักหล่ามานะน้อยของคุณครูสิมีหยังโชว์เดี่ยวบ่ สิฮ้องเพลงหยังนะคะ สิเต้นเป็นตาฮักเป็นตาแพงส่ำใดนะคะ ก็รอลุ้นรอเบิ่งนะคะ หลายๆ คนก็เฝ้าติดตาม แล้วก็ศิลปินน้องใหม่ที่เข้ามาในวงการเพิ่นจะเป็นแบบใดเนาะ สิถืกใจพ่อๆ แม่ๆ เอฟซีบ่ นั่นก็คือกำลังใจที่จะเห็นเนาะค่ะ จะให้จะมอบให้กัน อุ๋งอิ๋งนะคะ มีหยังนอใหม่ๆ โชว์ แล้วก็เอฟเฟกต์ด้านฉากต่างๆ สิเป็นแบบใด เพราะว่าเฮาเห็นในสาวน้อยลำเพลินโชว์ 2 เพิ่นก็โชว์เอฟเฟกต์มาแน่ล่ะ ส่วนหนึ่งที่เฮาเห็น โอ้ ก็ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการ เพราะฉะนั้นวงหนึ่งเพิ่นนี่คือสิบ่ยอมแพ้อยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ รอเบิ่งคือกันว่าอุ๋งอิ๋งจะเป็นแบบใดนะคะ <laughs> ก็เชื่อในความสามารถของเพิ่นเนาะค่ะ ซ้อมเต้นซ้อมหยังมาก็คิดว่าสเต็ปต่างๆ ออกมาปีนี้ ฤดูกาลนี้น่าสิดังสิปังกว่าเก่านะคะ ก็ให้กำลังใจศิลปินทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ให้กำลังใจบอสโจนำกันว่าฤดูกาลนี้ให้ครองใจพ่อแม่เอฟซีให้ล้นหลามไปเลยเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับน้องฮักแพงก็ฝึกซ้อมต่อไปได้ล่ะเด้อ โอกาสต่างๆ ที่เข้ามา นั่นก็คือสิ่งที่เฮาต้องพัฒนาเจ้าของ เฮ็ดจั่งใดล่ะ เฮาจั่งสิครองใจของเพิ่น เบิ่งตัวอย่าง เบิ่งศิลปินที่เพิ่นกำลังเติบโต เฮาก็เข้าไปเบิ่ง หนึ่ง การวางโต การเว้าการจากับพ่อๆ แม่ๆ เอฟซี แล้วก็ผลงานที่สำคัญ ผลงานเฮาก็ต้องพัฒนาไป เมื่อทางบอสเพิ่นให้โอกาส หยิบยื่นโอกาสมา นั่นก็คือสิ่งที่เฮาต้องเรียนรู้ แล้วก็ฝึกฝนเจ้าของให้โด่งให้ดังให้ปัง เอา ให้กำลังใจน้องโซเฟียคือทุกมื้อ เตรียมตัวสอบให้ดีเด้ออีหล่าเด้อ ปิดเทอมจั่งไปออนทัวร์นำพ่อๆ แม่ๆ เอ้ย นำพี่ๆ นะคะ นำพี่ๆ คุณครูก็ติดตามให้กำลังใจ เห็นน้องแคชเชียร์นะคะ เห็นผมบ๊อบน่ารักนะคะ ให้กำลังใจกับว่าที่ศิลปินในอนาคต เพราะว่าเคยโทรไปหาเพิ่นอยู่ที่ทางบ้าน เพิ่นก็สิสวนกัน พูดกันคุยมาตลอด ให้กำลังใจ กำลังใจนะคะ ให้กำลังใจทุกคนทุกท่าน เอา ทักทายยามมื้อเช้า มื้อนี้ก็ฝนตกคือเก่านะคะ เบิ่งข่าวสารคู่มื้อนี้ก็มีแต่แนวเป็นตาย้านนะคะ ให้ระมัดระวังเจ้าของนะคะ ข่าวแต่ละมื้อนี่ฟังแล้วก็เมื่อยเมื่อยเนาะค่ะเนาะ มีแต่แนวคักๆ แนวโหดๆ นะคะ บ่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกก็สิก็มีข่าวที่น่ากลัว เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวัง เฮาเป็นคนดีเฮ็ดจั่งใดก็พระก็คุ้มครอง เพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะ เอา ทักทายยามเช้าไว้เพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคุณครูจะไปโรงเรียนนะ ฝนตกรินแบบนี้น่ะนะคะ ให้สุขภาพดีมีความสุขสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้ายังได้ยิน ข้อความส่งหาตอนเช้า เสียงไลน์เมสเสจเบาๆ มีรูปดอกไม้ทักทาย อย่าเพิ่งรำคาญ ทุกสิ่งล้วนมาจากใจ จากคนที่อยู่แสนไกล ห่วงใยไถ่ถามคิดถึง คนวัย สว ความเหงามีบ้างเหมือนกัน นั่งนอนอยู่แต่ในบ้าน ลูกหลานควรคิดคำนึง หลายโรครุมเร้า ใกล้วันสุดท้ายมาถึง เพียงขอเวลานิดหนึ่ง ขอสวัสดีตอนเช้า เมสเสจเงียบหาย เสียงไลน์ก็ไม่ส่งมา ดอกไม้แห้งเหี่ยวแล้วนะ หมดวันเวลาหายเหงา คงลาจากโลกนี้ไปไม่เห็นหน้าเจ้า ไม่ได้ทักทายตอนเช้า ลาไกลชั่วนิจนิรันดร์ ที่ส่งดอกไม้ ทักทายเพียงให้รู้ว่า ยังมีชีวิตอยู่นะ สถานะแจ้งข่าวลูกหลาน อดทนอีกหน่อย อีกนิดอย่าเพิ่งรำคาญ รอหน่อยอีกนะไม่นาน สัญญาณจะเงียบหายไปเอง แม้เศษเงียบหาย เสียงไลน์ก็ไม่ส่งมา ดอกไม้แห้งเหี่ยวแล้วนะ หมดวันเวลาหายเหงา คงลาจากโลกนี้ไปไม่เห็นหน้าเจ้า ไม่ได้ทักทายตอนเช้า ลาไกลชั่วนิจนิรันดร์ ที่ส่งดอกไม้ ทักทายเพียงให้รู้ว่า ยังมีชีวิตอยู่นะ สถานะแจ้งข่าวลูกหลาน อดทนอีกหน่อย อีกนิดอย่าเพิ่งรำคาญ รอหน่อยอีกนักไม่นาน สัญญาณจะเงียบหายไปเอง